วันนี้มา วัดมหาบุศย์ ยังสร้าง กุฏิ เฮ้ยอุโบสถนี่นะ ใหม่ ไป พญานาค ยังไง
เก้าเก้าเก้า สองหนึ่ง
สองหนึ่งสองหนึ่ง สองห้าแปดศูนย์ศูนย์เก้าเก้าเก้ากี่ตัว
สามตัว แล้วก็สองหนึ่ง
เอากัน สองสอง
สองใบ
สอง สอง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 ไม่มีเลย
สองสอง
สองสอง
มีอยู่ครับสองใบพี่
อะไรก็มีหมดขายไปนะ
เอาครับ
เอาครับ
ขายไปเลย
ได้มาแล้ว ไหว้ไหม กลับแล้วท่าน อายะ